วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยภารกิจของรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านเดินทางไปเปิดงานมหกรรมแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์พื้นบ้านไทยปีที่ สิบเจ็ด ค่ะหรือว่าเป็นการยกระดับภาคสมุนไพรและก็นวดไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองค่ะ ไปดูภารกิจแรกในวันนี้ค่ะเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านนายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมการแพทย์แผนไทยและก็การแพทย์พื้นบ้านไทยปีที่ สิบเจ็ด ค่ะระดับภาคบูรณาการร่วมกันกับงานวันสงขลาโดยมีนายวิทยาจันเสนะท่านรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาให้การต้อนรับนะคะณบริเวณสระบัวแหลมสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งจังหวัดสงขลาเองในฐานะที่ได้รับการประกาศเป็นเมืองสมุนไพรต้นแบบมีในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพความงามแล้วก็การแพทย์แผนไทยแล้วก็เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติวัฒนธรรมแล้วก็มีการนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรและองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านรวมถึงการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมค่ะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสุขภาพให้กับคนในท้องถิ่นนะคะ อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์สืบสานอัตลักษณ์ของสงขลาและเผยแพร่ให้เห็นเสน่ห์สงขลาในด้านของภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะเรียกว่าทำมาอย่างต่อเนื่องทั้งการรับรองหมอพื้นบ้านในจังหวัดค่ะรวมถึงการนำองค์ความรู้ของหมอพื้นบ้านมาปรับใช้ในการให้บริการผู้ป่วยในสถานบริการของรัฐอย่างเช่นการนำตำรับยาของหมอประวิตรแก้วทองหมอพื้นบ้านอำเภอนาหม่อมหมอไทยดีเด่นแห่งประเทศไทยประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมาให้บริการผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วยนะคะนอกจากนี้เครือข่ายการแพทย์แผนไทยก็เป็นกำลังสำคัญค่ะในการที่จะยกระดับสมุนไพรไทยนวดไทยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศซึ่งก็หมายถึงการยกระดับการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและก็สมุนไพรให้มีคุณภาพได้มาตรฐานและก็ปลอดภัยค่ะส่งผลให้เกิดความมั่นคงในระบบสุขภาพโดยมีภารกิจด้านการแพทย์แผนไทยและก็สมุนไพรเพื่อจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกระดับสมุนไพรไทยโดยการคัดเลือกสมุนไพร Herbal Champions จากสมุนไพรที่ร่วมมีความพร้อมค่ะได้รับความเห็นพ้องจากทุกฝ่ายและก็มีเอกลักษณ์โดยจะมุ่งเน้นส่งเสริมผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพประเภทตามพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะมีการผลักดันให้มีรายการอ้างอิงผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อจะขออนุญาตขึ้นทะเบียนโดยวิธีจดแจ้งและแสดง ซึ่งผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพประเภทคอเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่ใช้เพื่อให้เกิดผลต่อสุขภาพนะคะหรือว่าการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้นเสริมสร้างโครงสร้างหรือการทำงานของร่างกายหรือลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคค่ะ ทั้งนี้ไม่รวมถึงการใช้เพื่อบำบัดรักษาและก็บรรเทาความเจ็บป่วยของมนุษย์หรือการป้องกันโรคกลยุทธ์สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการยกระดับสมุนไพรคือในการยกระดับงานวิจัยสมุนไพรสู่มาตรฐานสากลทั้งจัดทำแผนวิจัยระดับชาติร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมการจัดทำการวิจัยทางคลินิกร่วมกับราชวิทยาลัยทางการแพทย์และก็ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ค่ะในการเพิ่มประสิทธิภาพการวิจัยให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำและก็รวดเร็วมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการยกระดับการนวดไทยสร้างรายได้และเศรษฐกิจจากการนวดไทยด้วยการ upskill นะคะหมอนวดด้านภาษาและวัฒนธรรมส่งเสริมการนวดไทยในต่างประเทศและก็การปรับหลักสูตรเฉพาะทางเจ็ดกลุ่มโรคได้แก่ออฟฟิศซินโดรมค่ะโรคหัวไหล่ติดนิ้วล็อกนะคะปวดสลักเพชรหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอัมพฤกษ์อัมพาตกลุ่มระบบสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มความเชี่ยวชาญด้านนวดไทยในสองมิติก็คือนวดไทยเชี่ยวชาญเฉพาะด้านแล้วก็นวดไทยเฉพาะทางนะคะ ปัจจัยความสำเร็จของการยกระดับสมุนไพรนวดไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศก็คือการเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติและกระทรวงสาธารณสุขในห้าประเด็นสำคัญค่ะ ได้แก่การตัดสินใจตามหลักฐานการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมการดูแลที่มุ่งเน้นผู้คนและก็การมีส่วนร่วมของชุมชนความยั่งยืนและสุขภาพหนึ่งเดียวรวมถึงการบริการสุขภาพแบบบูรณาการสมุนไพรไทยและก็การแพทย์แผนไทยนะคะจึงนับว่าเป็นทรัพยากรและภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าค่ะสามารถใช้เป็นทางเลือกในการรักษาช่วยสร้างความมั่นคงทางยาลดการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศและก็ยังช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ด้วยนะคะรวมถึงการนำยาสมุนไพรมาใช้ทดแทนยาแผนปัจจุบันจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนให้เกิดความรู้ความเข้าใจทั้งในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เองและประชาชนค่ะเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ายาสมุนไพรสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพนะคะเรามีเสียงสัมภาษณ์ของทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราต้องการให้สมุนไพรไทย และการนวดแผนไทย ให้มันไปไกลระดับโลกนะครับเรามองข้ามชาติไปแล้วนะครับเพราะว่าเรามั่นใจว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาจัดงานเพื่อ ดูสมุนไพรก่อนสมุนไพรต้องดูที่ต้นน้ำก็คือวัตถุดิบ วัตถุดิบต้องมีมาตรฐาน พี่น้องประชาชนต้องมามีส่วนร่วม แล้วรู้หลักในการปลูกนะครับว่าปลูกอย่างไรให้มีคุณภาพ เมื่อไม่กี่วันเราไป เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราอยากได้สมุนไพรที่มาจาก ในป่านะครับมาจากเขตป่าทั้งกรมป่าไม้กรมอุทยานกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ย เอามาใช้เป็นประโยชน์มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเราต้อง ไปปลูกทดแทนด้วย คือหมายความว่าทรัพยากรต้องมากขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็เอาออกไปใช้ได้นะครับหลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการผลิต การ การผลิตสมุนไพรต้องมีคุณภาพด้วยนะครับต้องมีศักยภาพสูงด้วย หลังจากนั้นเราใช้วิธีการ ให้ วิจัยวิจัยระดับชาติวิจัยคลินิก มารองรับ นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้ ว่าใช้แล้ว ได้ประโยชน์จริงนะครับเชื่อถือได้จริงมีงานวิจัยเป็นหลักประกัน แล้วก็ใช้ เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการวิจัยครับในอดีตเนี่ยปู่ย่าตายายเราเนี่ย แทบจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยเราใช้แทบสมุนใช้แค่สมุนไพรรักษา นะครับแล้วก็หายได้ดี แต่มาดูระยะหนึ่งเราไปเชื่อถือยาตะวันตกมาก นะครับเราก็เห็นผลตามที่เห็น นะครับแต่วันนี้หลายคนนะครับเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเรื่อยๆที่จะหันกลับมา ใช้สมุนไพรไทย นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจและพัฒนาศักยภาพผมเชื่อว่าสมุนไพรไทยเนี่ย สร้างมูลค่าได้เป็นแสนล้านแน่นอนในอนาคต นะครับเราจะใช้คู่ไปกับนวดแผนไทย นวดแผนไทยต่อไปเราต้องรู้หมดว่าหมอนวดในประเทศมีกี่ทั้งหมดกี่คนอยู่ต่างประเทศกี่คนแต่ละคนจบหลักสูตรอะไรมานะครับเพราะหมอนวดหมอนวดปลอมจะไม่มี นะครับเพราะว่าถ้าหมอนวดปลอมเนี่ยทำให้เครดิตความน่าเชื่อถือของ นวดแผนไทยจะเสียหายนะครับเพราะเรื่องนี้เราจำเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งไม่นานนี้ผมจะตั้งคณะกรรมการมาสองชุดชุดหนึ่งรับผิดชอบเรื่อง วางแผนแล้วก็ พัฒนาในเรื่องนวดแผนไทยอย่างเดียวอีกชุดหนึ่งเน้นสมุนไพรไทยอย่างเดียว เราสองอย่างนี้ไปจับมือกันนะครับเราต้องไปไกลระดับโลกเหมือนมวยวันเหมือนมวยไทยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาในยุคปัจจุบันที่เราก็มีอีกหลายทางเลือกนะคะ